สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอ่อมปลาดุกใส่ผักหลายๆ น้ำเอ๊าะเจ๊าะกันจ้า นี่ก็ผักตำนิลนี่ปลูกเอง ปลูกไว้ในบ้านเด้อจ้า อันนี้ เดี๋ยวเฮามาดูเครื่องปรุงกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกจ้า ล้างไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ตอนล้างก็ล้างใส่เกลือกับน้ำส้มเด้อจ้า จั่งสิหายคาว อันนี้ก็จะเป็นพริก กระเทียม ขิงไค แล้วก็มีขมิ้นนำจ้า ตำเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ทางนี้ก็จะเป็นใบตำนิลจ้า ปลูกเองเด้อค่ะ ปลูกไว้ในบ้าน แล้วก็จะมีบักเขือ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งโปรตุเกส นี่ก็ผักชีลาวจ้า แล้วก็มา อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูด ข่า ขิงไค เอาออกจากช่องฟรีซ บ่มีของสด อันนี้ก็จะเป็นผงชูรส ข้าวขั่ว น้ำปลาร้า เกลือ น้ำปลาจ้า เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ล่ะจ้า ต้มน้ำให้เดือดเสร็จแล้วก็ใส่ข่า ขิงไคจ้า บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อจ้า ใส่น้ำพอเอ๊าะเจ๊าะจ้า ใส่น้อยเดียว แล้วก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเฮามาใส่พริกกันจ้า พริกที่เฮาตำเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ นี่ก็จะมีพริก หอม กระเทียม ขิงไค แล้วก็ขมิ้นจ้า แล้วแต่ผู้มักเด้อ บางคนเขาก็บ่ใส่ดอกขมิ้น แต่ว่าส่วนตัวนี่สิใส่ เพราะว่าขมิ้นมันจะดับกลิ่นคาวของปลาดุกนำจ้า อันนี้แล้วก็ส่วนตัวก็มักกินนำล่ะจ้า เครื่องปรุงมันเดือดได้สักพักหนึ่งแล้วจ้า แล้วก็เดี๋ยวเฮามาใส่ปลาดุกกันจ้า นี่ปลาดุกนี่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ มักตอนน้อยตอนใหญ่ ตอนหนาตอนบางก็แล้วแต่ผู้มัก อันนี้ส่วนตัวสิมักแบบหนาๆ แหน่จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเวลาไปแกงมันจะได้บ่มุ่นปานใดจ้า เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเฮาทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวรอปลาสุก เฮาจั่งมาปรุงเครื่องกันจ้า เดี๋ยวเฮามาปรุงเครื่องกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นผงชูรสจ้า ตามชอบเด้อจ้า บ่มักกินก็บ่ต้องใส่ ก็แล้วแต่ผู้มักจ้า เสร็จแล้วก็มาใส่น้ำปลาร้าจ้า ใส่จัก 2 ทัพพีโลด เพราะว่ามันจะได้นัวๆ ก็ย้อนน้ำปลาร้านี่ล่ะจ้า ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเฮามาใส่น้ำปลากันจ้า บ่ต้องใส่หลายดอกเด้อ แล้วก็มาใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือลงไปนำจ้ะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบเด้อจ้า ชิมดู ขาดหยังก็เติมเอาจ้า พอปลาสุกเสร็จแล้ว เราก็ใส่ข้าวขั่วกันจ้า
เดี๋ยวมาใส่ผักกันจ้า อันนี้บักเขือ อันนี้กวางตุ้งโปรตุเกส ใส่บักเขือซะก่อน เขือสุกยาก สุดยอด
เดี๋ยวเรามาใส่ผักเพิ่มกันจ้า นี่ก็จะเป็นผักกวางตุ้ง กวางตุ้งโปรตุเกสจ้ะ เสร็จแล้วก็มาใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอม เสร็จแล้วใส่ผักตำนิลจ้า ผักตำนิลนี่จะปลูกไว้ในบ้านเด้อจ้า เอาเม็ดมันมาแต่เมืองไทย อันนี้ผักตำนิล ผักตำนิลบ้านเฮา 100 เปอร์เซ็นต์เลยจ้า อันนี้ เอาเม็ดมันมา แล้วก็มาปลูกไว้ในกระถาง หน้าหนาวก็ยกไว้ในบ้าน เสร็จแล้วมันก็ป่งยอดขึ้นมาเรื่อยๆ พอได้เก็บกินเรื่อยอยู่จ้า ยอดอ่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวจ้า ผักชีลาวใส่ลงไปเลย ใส่หลายๆ โลด เสียดายบ่มีผักอีตู่ บ่ซั้นสิแซ่บกว่านี้อยู่ คันมีผักอีตู่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอผักสุก แล้วก็เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะ จ้า นี่ก็ผักสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ก็ปรุงเพิ่มเอาเด้อจ้า ชิมเบิ่ง ขาดหยังก็เติมเอาตอนนี้ล่ะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงอ่อมปลาดุกใส่ผักหลายๆ น้ำเอ๊าะเจ๊าะจ้า จั่งใดก็ฝากช่องสาวอีสาน ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้า